วันก่อนได้ลงพื้นที่บางรักนะครับกับอาจารย์อู ประชาชนและผู้ประกอบการเนี่ยบ่นกันมากนะครับรายได้ลดลงเยอะนะครับเงินก็ หายากนะครับปัญหาต่างๆหนี้สินมากมายเราก็คงจะรวบรวมข้อมูลและคงจะมีนโยบายต่างๆที่จะออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ตรงจุดที่เราพูดถึงนะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็คือเรื่องที่น่ากังวลมากกว่านั้นคือนอกจากรายได้ที่จะหายประชาชนไม่มีรายได้แล้ว ค่าไฟฟ้าครับเมื่อเช้านี้ตื่นมาตกใจฮะ ค่าไฟฟ้าจะขึ้นเนี่ยผมเราเคยเตือนแล้วนะฮะค่าไฟฟ้าจะขึ้นกันอีกจาก สี่บาทเจ็ดสิบสอง จะขึ้นไปถึง ห้าบาทสามสิบเจ็ด หรือ ห้าบาทเจ็ดสิบ หรือ หกบาทสามสตางค์เลย ซึ่งจะหนักมากนะครับ นี่ตั้งแต่ต้นปีมานี่ สามบาทเจ็ดสิบ นะตอนนี้จะขึ้นไป ห้าบาทกว่าจะขึ้นถึง หกบาทแล้วประชาชนจะแบกรับมันไหวเหรือ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะ ไปทางประชาทางรัฐบาลนะครับว่าถ้ากันขนาดนี้เนี่ยถ้ามันมีผลต้นทุนขนาดนี้มีค่าใช้จ่ายขนาดนี้รายได้ไม่มีแล้วจะต้องเจอแบกรับขนาดนี้เนี่ยมันจะมันจะไม่ไหว นะครับ อันนี้กลับมาดูเรื่องของการประชุมนะครับวันนี้เมื่อวานนี้ก็เริ่ม จี ยี่สิบ ที่อินโดนีเซียแล้วมีภาพของสีจิ้นผิงจับมือกับ ไบเดนนะครับก็เป็นภาพปรากฏทั่วโลกแต่พอมาดูที่เอเปกไทยเนี่ยกับ น่าจะดูเหงาๆนะครับเพราะว่าสีจิ้นท่านสีจิ้นผิงคงมาคนเดียวแต่ว่าไบเดนคงกลับไปก่อนก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยมันจะดูหงอยๆหน่อย ปัญหาต่างๆก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับผมเองอยากจะเห็นอะไรอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีและการเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่จะมีการประชุมครั้งนี้ เหมือนที่อาจารย์อูพูดนะครับว่าเราอยากเห็นอะไรอยากเห็นการเจรจาพื้นที่ทับซ้อน ไทยกัมพูชาครับ ซึ่งเรื่องนี้จะแก้ปัญหาได้หลายเรื่องนะครับผมขออนุญาตให้แปดเหตุผลนะแปดเหตุผลที่ว่าทำไมไทยควรจะเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชาเรื่องพื้นที่พลังงานนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่งเหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือ บริเวณนั้นเนี่ยมีแหล่งพลังงานทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเนี่ยจำนวนมากขอยืนยันนะครับมีเป็นจำนวนมาก ไม่งั้นเราก็คงไม่มาบอกให้เราให้ให้ที่ให้เร่งทำหรอกครับ คือถ้าเรามองย้อนหลังนะครับ สมัยพลเอกเปรมเนี่ยเรามีแก๊สจากอ่าวไทยเนี่ยมาใช้มาสามสิบเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับจากพื้นที่อ่าวไทย แหล่งพลังงานขึ้นซับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยก็จะมีแหล่งพลังงานมากกว่าหรือเท่ากับของเดิมที่เราเคยใช้อยู่ ขอยืนยันนะครับจะมีมากกว่าหรือเท่ากับของเดิมที่ใช้อยู่คือเราจะใช้ได้ไปอีกหลายสิบปีเลยถึงอยากว่าทำไมจะต้องเจรจานี้นะครับและขอยืนยันนะครับว่าเราจะพูดเฉพาะเราจะเจรจาเฉพาะพลังงานนะเอามาแบ่งกันอย่างเดียวเราไม่พูดถึงดินแดนนะครับการพูดถึงดินแดนมันก็จะเป็นปัญหาพูดกันไม่จบครับเอาพลังงานมาแบ่งกันดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นนะครับว่ามีการเจรจา ข้อที่หนึ่งคือมีแหล่งเยอะมีมีปริมาณเยอะมากที่พอจะช่วยเหลือประเทศแก้ปัญหาต่างๆได้ในเรื่องพลังงาน ข้อที่สองนะครับข้อที่สองคือแหล่งพลังงานปัจจุบันเนี่ยนะทั้งจากอ่าวไทยเอ่ยแล้วก็ ท่อแก๊สที่ส่งจากพม่ามาเนี่ยแก๊สที่ส่งพม่ามาเนี่ยมีปริมาณลดลงนะ คือไทยเนี่ยใช้มานานแล้วหลายปีในอ่าวไทยเนี่ยใช้งานหลายปีแล้วปริมาณก็ลดลงและยังมีปัญหาเรื่องสัมปทานที่ส่งมอบกันไม่ได้นะเกิดจากการรัฐบาลไม่รู้บริหารจัดการกันยังไงเปิดประมูลแล้วเจรจากันไม่ลงตัวก็มีปัญหาการส่งมอบกัน แก๊สก็เลยออกมาน้อยเป็นปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่ต้องทำให้ต้องไปซื้อ แอล เอ็น จี มาในราคาแพงและต้นทุนแพงอยู่ปัจจุบันอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับของของอ่าวไทยขณะเดียวกันกับแก๊สจากเมียนมาเนี่ยเจอปัญหา ข้อขัดแย้งภายในประเทศแล้วเขาก็ระเบิดท่อแก๊สนะความขัดแย้งเขาระเบิดท่อแก๊สทำให้การส่งท่อแก๊สมีปัญหาตลอดแล้วถ้าเจอระเบิดอย่างนี้ตลอดเนี่ยผมว่าจะเป็นปัญหาของเราค่อนข้างรุนแรงอย่างนี้ครับ คนไม่ค่อยรู้คือในอดีตเนี่ยตอนที่พม่าเป็นเป็นเผด็จการเนี่ยรายได้ของพม่า จากต่างประเทศอันดับหนึ่งก็คือส่งแก๊สให้ไทย คือเป็นรายได้ดอลลาร์นี่แบบมากที่สุดนะฮะของของของพม่าพอต่อมามีการเลือกตั้งมีองซานซูจีใช่ไหมเข้ามาก็มีการลงทุนมีเงินไหลต่างประเทศไหลเข้าแต่พอมีการปฏิวัติตอนนี้ก็กลายเป็นว่าต่างประเทศย้ายออกหมดนะฮะก็กลายเป็นปัญหาว่าประเทศไทยตอนนี้เอ่อเอามาถึงว่ากลายเป็นรายได้หลักของพม่าก็คือส่งแก๊สให้ประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นปัญหาอยู่เพราะเพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามคนที่มีข้อขัดแย้งกับรัฐบาลก็พยายามจะระเบิดท่อแก๊สเพื่อจะให้ขัดขวางไม่ให้มีการส่งท่อแก๊สได้รายได้ของพม่าก็จะลดลงอันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นปัญหาอยู่ไม่รู้จะแก้จะจบยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องขอเอ่อ ขอขอชี้แจงว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับต่อมาก็เป็นข้อที่สามก็คือ เอ่อการการได้แก๊สจากพื้นที่ทับซ้อนจะทำให้ ราคาไฟฟ้าลดลงนะขอยืนยันนะครับไฟฟ้าลดลงเพราะอย่างนี้ฮะแก๊สจากพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยหรือแต่ก่อนแก๊สจากอ่าวไทยเอ่ยแก๊สจากพม่าเอ่ยเนี่ยต้นทุนเอามาผลิตไฟฟ้าแล้วเหลือต้นทุนหน่วยละ สองถึงสาม บาทเองอันนี้ต้องขอยืนยันนะครับแต่ถ้าต้นทุนจาก ราคาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่หน่วยละหกบาทเลย แล้วถ้าเป็นต้นทุนจาก แอล เอ็น จี ถ้ามันราคาแพงๆเนี่ยขึ้นไปถึงสิบบาทเลยอันนี้คือที่สาเหตุที่ทำให้ต้นทุน ของกฟผ.ขึ้นสูงสาเหตุที่ทำให้กฟผ.ขาดทุนตอนนี้เกือบ สองแสน ล้านแล้วและที่ต้องมาขึ้นค่าไฟกันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าได้แก๊สจากพื้นที่ทับซ้อนมาเนี่ยค่าไฟก็จะลดลงขอยืนยันนะครับประโยชน์จากค่าไฟที่ลดลงนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยอย่างนี้ครับคนในในการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยการใช้น้ำมันและแก๊สจะใช้น้อยลงนะครับโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปสู่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานจากลมใช่ไหมพลังงานจากไฮโดรเจนเมื่อเช้าอ่านมีมีพลังงานจากไฮโดรเจนพยายามจะสกัดให้ราคาถูกลงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงของของโลกเยอะเราเรามีเรื่องของ ปัญหาโลกร้อนด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งขุดช้ามูลค่าจะไม่มีนะคนจะเลิกใช้น้ำมันและแก๊สตอนนี้ที่มูลค่าอยู่ก็รีบใช้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้แก๊สและน้ำมันกันแล้วเพราะฉะนั้นรีบขุดมาเพื่อเพื่อใช้งานตอนนี้ดีกว่านะครับต่อมา ขออธิบายนิดหนึ่งครับแก๊สแก๊สในพื้นที่อ่าวไทยและก็พื้นที่ที่ทับซ้อนเนี่ย เป็นภาษาเทคนิคเขาเรียก wet gas เป็นแก๊สเปียกสามารถที่จะนำเข้าโรงแยกแก๊สแล้วเอาไปทำ petrochemical ได้อันนี้คือสิ่งที่ได้เปรียบของพื้นที่ทับซ้อนนะครับคือประเทศไทยเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นจากแก๊สแล้วเอาเอาไป แยกแก๊สแล้วมีธุรกิจต่อเนื่องนะฮะอีกมโหฬารนะครับเรามีเรามี เปโตรเคเรามีโรงแยกแก๊สหกโรงเรามีธุรกิจ petrochemical หลายแสนล้านนะฮะ ผลประโยชน์ของไทยจะได้เนี่ยเยอะมากเราเนี่ยคนไม่ค่อยทราบนะครับขุดแก๊สมาได้เนี่ยเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้หกถึงยี่สิบเท่านะหกถึงยี่สิบเท่านะอันนี้คือสิ่งที่อยากอยากบอกนะครับต่อมาเนี่ย ก็คือนอกจากข้อหกเนี่ยนะครับคือนอกจากที่จะได้แก๊สราคาถูกมาทำไฟฟ้าให้ราคาถูกแล้ว ยังได้รายได้ รัฐเนี่ยได้รายได้เยอะนะสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนไม่เฉพาะพื้นที่ในอ่าวไทยนะครับ สมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเราได้รายได้เกือบสองแสนล้านนะ อันนี้คือสิ่งที่ที่คนไม่ค่อยทราบกันเป็นรายได้อันดับต้นๆของเข้ารัฐอันดับต้นๆเลยและยิ่งถ้าเกิดเราเจรจาพื้นที่ทับซ้อนได้รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เข้ารัฐแล้วจะได้นำไปช่วย พวกกลุ่มเปราะบางนะครับคนผู้สูงอายุก็จะได้เงินจากอันนี้เอาไปเอาไปใช้ในโครงการต่างๆอย่างนี้ครับนอกจากจะเรื่องแค่เรื่อง รายได้จาก ค่าภาคหลวงแล้วนะครับยังได้รายได้จากธุรกิจต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นการค้าแก๊สการแยกแก๊สทำ petrochemical ทำธุรกิจพลาสติกธุรกิจต่อเนื่องเนี่ยทำให้เราได้ภาษีได้ แวตได้ภาษีบุคคลได้ภาษีนิติบุคคลเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากอยากฝากว่า มูลค่าที่รวมๆแล้วน่าจะเป็นหลายๆแสนล้านและอาจจะถึงล้านล้านเลยมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นล้านล้านเลยนะครับที่ที่เราจะได้รับจากจากการเจรจาเมื่อที่ทับซ้อนนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ยครับคือเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่ามีแก๊ส นะมีพลังงานอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเจรจาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งในในในโลกเนี่ยตอนแรกๆที่เราเปิดประมูลเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีแก๊สไหมก็มีการเจรจาเพื่อให้มีการผลตอบแทนระดับหนึ่งแต่พอตอนนี้รู้แน่นอนว่ามีแก๊สเนี่ยเราสามารถที่จะเจรจาให้มีผลตอบแทนมากขึ้นได้นะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับอันนี้คือหลักการของของการเจรจาในการที่จะได้ผลประโยชน์สูงสุดจากการที่มีแหล่งแก๊สและพลังงานที่มีอยู่นะครับ ข้อที่แปดเนี่ยเรื่องสำคัญมากเลยคือคือไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆว่าเออเราเจรจาจบวันนี้แล้วพรุ่งนี้แก๊สขึ้นมาเลยไม่ใช่นะครับ เจรจาจบวันนี้เนี่ยใช้ต้องใช้เวลา สองถึงแปด ปีนะสองปีถึงแปดปีกว่าแก๊สจะขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นจึงต้องเร่งนะฮะถึงต้องเร่งว่าจะเจรจาตอนนี้เพราะถ้าเกิดไปปล่อยไว้นานๆกว่าจะเจรจากว่าจะขุดแก๊สขึ้นมาได้เนี่ยแก๊สอาจจะหมดค่าแล้วก็ได้หรือคนโลกอาจจะเลิกใช้แล้วก็ได้ยกตัวอย่างนะครับก็เป็นเรื่องที่อยากฝากบอก แปดข้อเนี่ยครับคือผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับซึ่งเราก็จะได้ค่าไฟฟ้าที่ถูกนะตอนนี้ค่าไฟฟ้าแพงขนาดนี้เนี่ย เราทำยังไงให้ไฟฟ้าถูกลงแล้วยังมีรายได้นะเราจะมีรายได้เข้ามานะครับเราจะมีธุรกิจต่อเนื่องอีกมากมายอยากเห็นว่าเร่งทำนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศเร่งทำนะครับผมไม่เห็นอะไรที่จะแย่แย่จากเรื่องนี้นะครับเห็นรัฐบาลก็พูดพูดเดี๋ยวก็ถอยเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ถอยเดี๋ยวก็ทำผมว่าเร่งทำนะครับเร่งทำเร่งเจรจาเหมือนที่บอกนะครับมันต้องใช้เวลา สองถึงแปด ปีกว่าแก๊สจะออกมาได้ก็อยากฝากครับเรื่องนี้ก็ เรื่องนี้อยากเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและแก้ปัญหาพลังงานของประเทศได้ด้วย ครับ